แฟนคลับโวยค่ะ คอนเสิร์ต T-POP Music Expo ศิลปิน 30 วงถูกยกเลิกเพราะคนจัดนำเงินไปใช้จนจัดงานไม่ได้ บริษัทประกาศตัดสินใจยกเลิกการจัดงาน เพราะกรรมการผู้มีอำนาจลงนามของบริษัทคือนายพีรพล ในฐานะผู้ดำเนินการจัดงานนั้นได้นำเงินของบริษัทที่เป็นต้นทุนการจัดงานคอนเสิร์ตไปใช้ในประโยชน์ส่วนตัวทำให้ต้องยกเลิกคอนเสิร์ตดังกล่าว ต่อมาชาวเน็ตขุดต่อพบว่าเจ้าตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มนักเรียนเลวที่มีอายุเพียง 18 ปี อดีตเคยเป็นผู้ก่อตั้งและประธานภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทย และแนวร่วมกลุ่มราษฎรเอ้ย ที่ออกมาต่อต้านการคอร์รัปชัน งงไปตามๆกันค่ะ คนจัดคอนเสิร์ตใหญ่ T-POP Music Expo รวมทัพศิลปิน 30 วง นำเงินไปใช้จนจัดงานไม่ได้ พีคในพีคผู้จัดอายุเพียง 18 ปี ใช้ทุนจดทะเบียนเพียง 50,000 บาทค่ะ หลังจากที่เพจ T-POP Music Expo ได้ออกมาประกาศยกเลิกการจัดงาน T-POP Music Expo โดยงานดังกล่าวมีกำหนดการจัดงานขึ้นในวันที่ 24-25 กันยายน 2565 ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์พร้อมกับรวบรวมทัพศิลปินกว่า 30 วง อาทิส้มมารี เยดอินดีส ซาร่า ซาโลล่า และอีกมากมาย ซึ่งมีราคาบัตรตั้งแต่ราคา 2,500 2,000 1,500 และบัตรเข้าชม live streaming ราคา 1,000 900 850 โดยประกาศดังกล่าวระบุว่าบริษัทประกาศตัดสินใจยกเลิกการจัดงาน เพราะกรรมการผู้มีอำนาจลงนามของบริษัทคือนายพีรพล ในฐานะผู้ดำเนินการจัดงานนั้นได้นำเงินของบริษัทที่เป็นต้นทุนการจัดงานคอนเสิร์ตไปใช้ในประโยชน์ส่วนตัวทำให้ต้องยกเลิกคอนเสิร์ตดังกล่าวดังนี้ในประกาศดังกล่าวระบุว่าบุคคลหรือบุคคลอื่นใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมจัดงานคอนเสิร์ตนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่กรรมการคนดังกล่าวนำเงินไปใช้ส่วนตัว ทีมงานหรือบุคลากรที่ถูกอ้างว่ามีส่วนเกี่ยวข้องดังกล่าว ได้รับการว่าจ้างในลักษณะฟรีแลนซ์เท่านั้น หลังจากประกาศยกเลิกถูกเผยแพร่ทำให้โลกออนไลน์ต้องออกมาติดแฮชแท็ก T-POP Music Expo ขึ้น พร้อมกับได้มีการกล่าวถึงนายพีรพล ซึ่งเป็นกรรมการบริษัทผู้จัดงานโดยมีการเชื่อมโยงไปถึงอดีต ว่าเคยเป็นสมาชิกของกลุ่มนักเรียนเลว คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าบริษัทมีรายชื่อจดทะเบียนนิติบุคคล ทุนจดทะเบียน 50,000 บาท ประเภทธุรกิจกิจกรรมด้านความบันเทิง โดยทางบริษัทมีรายชื่อคณะกรรมการเพียงหนึ่งคน ซึ่งก็คือนายพีรพลต่อมาชาวเน็ตขุดต่อพบว่าเจ้าตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มนักเรียนเลวที่มีอายุเพียง 18 ปี อดีตเคยเป็นผู้ก่อตั้งและประธานภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทย และแนวร่วมกลุ่มราษฎรเอ้ย ที่ออกมาต่อต้านการคอร์รัปชัน ล่าสุด 11 กันยายน 2565 กลุ่มนักเรียนเลวออกมาแถลงการชี้แจงสถานภาพการเป็นสมาชิกของนายพีรพล ว่าได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคม 2565 ทำให้พีรพลไม่ได้ทำงานในฐานะสมาชิกของนักเรียนเลวตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแต่บัญชีในโครงการผลิตและส่งต่อคู่มือเอาตัวรอดในโรงเรียนที่มีผู้ถือบัญชีร่วมเป็นพีรพลดำเนินการเปิดบัญชีเพื่อเริ่มโครงการมาตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 บัญชีดังกล่าวได้รับการดูแลโดยนักเรียนเลวโดยมีเงื่อนไขในการเบิกถอน1คนซึ่งที่ผ่านมาทันชนกเป็นผู้ดูแลการเบิกถอนเงินในบัญชีดังกล่าวแต่เพียงผู้เดียวค่ะหลังจากที่พีรพลได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกปฏิบัติงานของนักเรียนเลวบัญชีดังกล่าวยังคงถูกใช้ดำเนินโครงการอยู่เนื่องจากไม่สามารถพาสมาชิกที่ยินดีจะเปิดเผยชื่อของตนในการดำเนินโครงการต่อไปได้เพราะสมาชิกปฏิบัติงานทั้งหมดยังคงเป็นนักเรียนนักศึกษาที่มีผู้ปกครองกำกับดูแลอยู่ประกอบกับโครงการก็ยังคงดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องจึงทำให้นักเรียนเลวไม่ได้ดำเนินการเปลี่ยนบัญชีในทันทีนักเรียนเลวได้ประสานงานเพื่อปิดบัญชีดังกล่าวแล้วโดยจะปิดบัญชีภายในสัปดาห์หน้าระหว่างนี้จะดำเนินการระงับการใช้จ่ายเงินในบัญชีของโครงการไว้ก่อนจนกว่านักเรียนเลวจะสามารถเปิดบัญชีใหม่สำหรับโครงการนี้ได้ซึ่งจะส่งผลให้การจัดส่งคู่มือเอาตัวรอดในโรงเรียนล่าช้าลงค่ะถือว่าเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากพีรพลเป็นเด็กเพียงอายุแค่ 18 ปีแล้วเคยเป็นผู้ก่อตั้งภาคีนักเรียนต่อต้านคอร์รัปชันอีกด้วยสำหรับเรื่องราวดังกล่าวนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปทางjarm.com จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ